จังหวัดหนองคายร่วมส่งรถบรรทุกสิ่งของเพื่อนำไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมทุกภาคส่วนร่วมส่งกำลังใจส่งรถบรรทุกที่บรรทุกสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับบริจาคนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสตูล วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณลานจอดรถข้างหอประชุมประจักษ์ศิลปาคมภายในศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางฤดีวรรณศรีเครือเนตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย นายวุฒิไกรช่างเหล็ก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางชุติมาช่างเหล็ก รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย นายประทีปอุ่ยเจริญ ปลัดจังหวัดหนองคาย นายเดชมนตรีผิวเหลือง ป้องกันจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงาน คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย และทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันส่งกำลังใจ ส่งรถบรรทุกที่บรรทุกสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง ที่ได้รับบริจาคนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสตูล โดยบริษัทชฎาทองการค้า สองศูนย์ศูนย์สาม จำกัด ได้นำรถบรรทุกพ่วงจำนวนสองคัน นำส่งสิ่งของไปส่งจนถึงจุดหมายทั้งสองแห่ง จังหวัดหนองคายได้เปิดรับสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ โดยเปิดรับบริจาคพร้อมกันในวันนี้ทั้งเก้าอำเภอ รวมทั้งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เทศบาลเมืองหนองคาย และที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเปิดรับไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งหลังเปิดรับบริจาคมีทุกภาคส่วนและประชาชนชาวหนองคายนำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมบริจาคเป็นจำนวนมาก จังหวัดหนองคายจึงได้จัดส่งสิ่งของบริจาคดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ในครั้งนี้ขึ้น และจะได้ส่งสิ่งของที่ได้รับบริจาคที่เหลือและที่จะได้รับบริจาคเพิ่มเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้อีกครั้งต่อไป